ใครคิดถึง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  <laughs> ขนุน คิดถึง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  โอ้จะลงแดงเลยเหรอลูก ฮะ ลิมจะลิม จะลิม <laughs> ไหนกะทิไอ้ไอ้คิดถึง เออไปเร็วเร็วเร็วไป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 หูแล้วหูแล้วครับหูแล้วครับ เออริมเบาๆลูก <laughs> ริมเบาๆริมเบาๆ โอ้ยอย่างอย่างริมจะจะดีใจป่านนั้นหรอกเอ๊ะเอ๊ะมันมันบดีใจเกินบ้านเกินเมืองไปหน่อยลูก เอ๊ะริม เอ้ยนายโอ้ มามา โอ้ยเดี๋ยวก่อน ไหนดูไหนดูก่อนอุ้ย สันสัน เอ้ยสัน ไหนขนุน อ้าวโอ้ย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 คิดถึงคิดถึงมากมายคิดถึงมากมายคิดถึงมากมาย ไหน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 รู้แล้ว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  เบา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  เอออยู่ดีๆอยู่ดีๆพอแล้ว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 
แล้วประเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาไอ้ไอ้ตัวเล็กๆตัวเนี้ยมันมันหลอก
ไอ อ๋อ
ได้
เอาขวดน้ำครับเอาขวดน้ำมัด
น่ะนั่นน่ะเปิดว่าเนี่ยมันยาก
ครับ เออหูแล้วหูแล้วหูแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สามารถเปิดเปิดประตูแล้วมัน
แป๊บ แป๊บหนึ่ง
หลอดออกไป
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเอออ่าสงบสงบอารมณ์ก่อนสงบอารมณ์ก่อนสงบอารมณ์ตื่นเต้นก่อน
เดี๋ยว มันเกินไปน่ะ
<laughs> จ้างวันจ้างวันครับเออดีใจแหละเอ้ย
ดีใจ มันจะมัดมันเพราะว่ามันจะกัด
ครับจะดีใจอย่างปานนั้นน่ะโอ้ยโอ้ยหวงเหรอ
ถ้าถ้าเปิดออกไปมันห่วงลูกมันนะจะใครเฮ้อ
หวง หวง
แต่ถ้าไอเหลี่ยมนี่เหลี่ยมเล่น
ขนุน
เล่นเล่นแล้วกลับ
ปีใหม่
ไม่กัน
ปีใหม่ ไม่ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่ ปีใหม่เอ้ยผิดอัน ไหนขึ้นมาไหนขึ้นมาเลยเออ ดีใจดีใจอย่างล้ำเหรอฮะ
อาหารเนี่ยจ๋าละออนละออนทรงเขาไปโคมาเนี่ย
ขนุนดีใจอย่าง
เข้า
อืม
ไข่นะไก่ละสิบห้ากิโล
ครับ
อาหารเม็ดนะ
ไหน
เลยสำหรับหมาใหญ่นะ
ครับ
ถ้าหมาน้อยนี่จะคือเป็นตับแข็งแช่แข็งไก่อย่างเงี้ย
อื เออดีใจดีใจดีใจเออดีใจเอออ่ะกินข้าวป้อนข้าวป้อนน้ำกะฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะฮะฮะ หืมหืมหืม
โอ้คุณหลินเป็นหนังนะเป็นเด็กน้อยตัวคุณหลิน
โอ
ตัวพอ้แนะหนังหาไปง่อนเด้อถ้าเป็นคุณน่ะว่าน่ะจะหันก็
ยอิ่ม โอ้ยอิ่ม
สัญลักษณ์ จะหันเป็นกล่องเละจะหันก็ สัญลักษณ์ของคุณหลิน
เอออิ่มกันแล้วร้อนนั่นน่ะ
ก็อีเป็นหนังเนี่ยนะ
ไหนไหนไหน อืมอืมเบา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  อันทุ่มสุดตัวเฮาฮะหนุน หนุนทุ่มสุดตัว
มันเล่นมันเป็นหมา หมาอารมณ์ดี
อืม
แต่มันมันก็ชอบวิ่งเล่น เข้าใกล้ลูก
อืมไหนไหน
คุณหลินมันนะ
ไหน อืม โอ้โหมากันทั้งชุด
นั่นน่ะ งาตัวสามงาหายไปสองตัวกาแอก
อืม
นะ
อยู่หลังบ้านก็ครับ
อายาสองตัวคุณหลินเป็นหนังลูกหลักเปลี่ยนละ